ท่านประธานที่เคารพครับ ขอความสันติจงประสบแด่ท่านเพื่อนสมาชิกและเพื่อนร่วมสังคมที่รับฟังกันอยู่ทางบ้านในเวลานี้นะครับผมรอมฎอน ปันจอร์ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขออภิปรายเพื่อสนับสนุน ญัตติที่ผมได้ยื่นเองนะครับ ที่จะขอให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาติดตามและส่งเสริมการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ปาตานี นะครับผมควรต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า อย่างที่ท่านประธานได้กล่าวไป ข้างต้นเมื่อกี้นะครับผมเป็นหนึ่งในสามญัตติตอนแรกผมเข้าใจว่าสามตอนนี้มีสี่แล้วนะครับ ที่เสนอเข้ามานะครับ คือนอกจากตัวผมเองแล้วนะครับก็มีเพื่อนจากพรรคประชาชาติจากภูมิใจไทยและล่าสุดก็คือจากเพื่อไทยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่บอกที่ต้องบอกว่าน่ายินดีก็เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูบันทึกของการประชุมใน สมัยที่แล้วในสภาสมัยที่แล้วจริงๆมีญัตติทำนองเดียวกันนี้นะครับยื่นเข้ามาหกญัตติด้วยกันนะครับจากหลากหลายพรรคการเมืองทีเดียวครับท่านประธานครับ ผมต้องขออนุญาตพูดถึงญัตติแรกนะครับเมื่อปีหกสามของคุณหมอเพชรดาวโตบีนาจากภูมิใจไทยนะครับ จากคุณกมลศักดิ์ลีวาเมาะประชาชาติในปีเดียวกันนะครับ คุณอดิลันอาลีอิสฮอนะครับจากพรรคพลังประชารัฐในเวลานั้นคุณชวลิตวิชยสุทธิ์จากพรรคเพื่อไทย และจริงๆแล้วก็มีจากอนาคตใหม่ด้วยครับจากคุณพนิกาวานิช ในช่วงปีหกสามหลังจากที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปก็มีเพื่อนสมาชิกของผมนะครับคือคุณณัฐวุฒิบัวประทุมนะครับก็เสนอยื่นเข้ามา หกญัตติด้วยกันแต่จนแล้วจนรอด สมาสภาในสมัยที่แล้วก็ไม่ได้มีการพิจารณานะครับตั้งวาระนี้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เลยครับ ที่ผมพยายามจะไล่เรียงให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิก ดูถึงประวัติศาสตร์ของการเดินทางของญัตตินี้นะครับในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี่นะครับก็เพื่อที่จะชี้ให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วข้อเสนอในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญนี้เป็นข้อเสนอที่ดำเนินมาเนิ่นนานเลยครับ จากหลายพรรคการเมืองด้วยกันนะครับจริงๆเป็นข้อเสนอที่ดำเนินมีข้อเสนอนี้อยู่นอกสภานะครับจากประชาชนหลายกลุ่มนะฮะจากภาคประชาสังคมทั้งชาวพุทธชาวมุสลิมนะครับที่เห็นว่าตัวกระบวนการสันติภาพที่กำลังดำเนินอยู่นะครับเป็นการเป็นเป็นการกระบวนการทางการเมืองที่รับรู้อยู่อย่างจำกัดเป็นการดำเนินการโดยฝ่ายนโยบายโดยหน่วยงานความมั่นคงนะครับแต่เห็นควรว่ารัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้น่าจะได้มีส่วนร่วมนะครับในการสร้างสันติภาพในการมีส่วนในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านพื้นที่กลางผ่านพื้นที่การสนทนาแห่งนี้ซึ่งเป็นที่สถิตของอำนาจอธิปไตยเป็นที่ อยู่ร่วมกันของตัวแทนของประชาชนนะครับจากทั้งประเทศ แทนที่การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จะจำกัดอยู่ที่มือของหน่วยงานราชการหน่วยงานความมั่นคงนะครับและก็การดำเนินงานนะครับการเจรจาสันติภาพที่ อาจจะไปคุยกันในต่างประเทศนะครับและก็ <coughs> รับรู้อยู่อย่างจำกัดนะครับ ที่ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับก็เพราะว่า เราต้องต้องยอมรับอย่างนี้นะครับผมมีข้อสังเกตอยู่ สองสาม ประการนะครับ ว่าเรื่องที่เรากำลังอยากจะเรียกร้องให้ทางสภาเนี่ยนะครับมีการจัดตั้งกรรมาธิการวิสามัญนี้เรื่องแรกเลยครับ จังหวัดชายแดนปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเรื่องใหญ่ครับท่านประธานครับ เป็นเรื่องใหญ่ทั้งจริงๆแล้วเกือบยี่สิบปีมานี้มีผู้สูญเสียชีวิตไปแล้ว เจ็ดพัน กว่าเราใช้งบประมาณไปแล้ว ห้าแสนล้านนะครับแต่เรื่องที่ใหญ่กว่านั้นคือโดยตัวเนื้อหาสาระของตัวปัญหาเองนะครับมันเกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยมันเกี่ยวข้องกับความชอบธรรมในการปกครองเหนือพื้นที่และดินแดน ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เหล่านั้นและก็เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับเป็นเรื่องที่การตัดสินใจสำคัญสำคัญเราอาจจะกระทำได้ระดับหน่วยงานก็ได้แต่เรื่องนี้มันใหญ่เกินตัวเหล่านั้นและจำเป็นอย่างยิ่งที่ข้อตกลงหรือว่าฉันทามติที่จะเกิดขึ้นนะครับควรต้องมีการปรึกษาหารือกันในสภาแห่งนี้หลายปีมานี้ก็มีการปรึกษามีการใช้กลไกสภาครับมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญอยู่หลายชุดครับในช่วงแรกๆของความขัดแย้งความรุนแรง แต่เมื่อความรุนแรงมันดำเนินอย่างยาวนานก็ทำให้ ดูเหมือนว่าเราจะชาชินนะครับกับสถานการณ์ความไม่สงบเหล่านั้นและก็ปล่อยมือให้กับหน่วยงานราชการให้กับรัฐบาลให้กับฝ่ายบริหารในการทำงานเหล่านี้ ข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับชัดเจนมากขึ้นโดดเด่นมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ดูเหมือนว่าจะพยายามกีดกันพยายามกันไม่ให้รัฐสภาแห่งนี้ซึ่งเป็น เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการให้คำแนะนำติดตามนะครับและตรวจสอบการดำเนินนโยบายเหล่านี้นะครับ ประการที่สองนะครับท่านประธานครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญก็เพราะว่าจริงๆแล้วโดยในสาระสำคัญของมันเนี่ยนะครับมันเชื่อมโยงกันหลายประเด็นครับ ท่านประธานลองพิจารณา จากนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เองนะครับ ที่จริงๆแล้วก็มีหลายมิติหรือแม้กระทั่งแผนงานบูรณาการขับเคลื่อนจังหวัดชายแดนภาคใต้เองนะครับซึ่งเชื่อมโยงหน่วยงานนะครับ หลากหลายหน่วยงานนะครับ สิบสามกระทรวงสี่สิบห้าหน่วยงานนะครับ หรือแม้แต่มิติในการมองเนี่ยนะครับก็เชื่อมโยงกับภาระรับผิดชอบของฝ่ายนิติบัญญัติที่ ซ้อนเหลื่อมกันหลายกรรมาธิการด้วยกันแน่นอนคงมีกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐด้วยนะครับแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่ามันมีทั้งมิติทางศาสนาที่ผู้คนต่างศาสนิกจะอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับที่อาจจะโยงกับเรื่องกรรมาธิการ ศาสนา โยงกับเรื่องกรรมาธิการศึกษาด้วยนะครับเพราะเกี่ยวข้องกับภาษาเกี่ยวข้องกับการศึกษาใน วัฒนธรรมที่แตกต่างหลากหลายนะครับแน่นอนคงต้องเกี่ยวข้องกับการกรรมาธิการทหารกรรมาธิการตำรวจด้วยและหรือแม้กระทั่งกรรมาธิการปกครองและสุดท้ายก็โยงกับมิติในด้านการการต่างประเทศด้วยก็เชื่อมโยงกับขอบข่ายงานของของกรรมาธิการต่างประเทศด้วยนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมสภาแห่งนี้ควรจะต้องมีการจัดตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพื่อติดตามศึกษานะครับและสนับสนุนการดำเนินนโยบาย ของรัฐบาลในการพูดคุยเจรจาสันติภาพนะครับ ประการที่สามครับท่านประธานครับ ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่ารัฐสภาแห่งนี้ทำหน้าที่ได้มากกว่านี้แม้ว่าที่ผ่านมาการพูดคุยสันติภาพจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแนวทางการแก้ไขปัญหาส่วนหนึ่งหมายความว่าไงครับหมายความว่าบรรดาการการเจรจาสันติภาพหรือการพูดคุยสันติภาพเป็นหนึ่งในวิธีการที่ดำเนินควบคู่ไปกับมาตรการอื่นๆหรือว่าแนวทางอื่นของภาครัฐทั้งการป้องกันรักษาความสงบนะครับการรักษาความปลอดภัยการสนับสนุนเรื่องการศึกษาการสนับสนุนเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ปัญหาของมันก็คือว่า แม้จะแตกต่างหลากหลายเหล่านี้หัวใจสำคัญก็คือการจัดวางความสำคัญที่ดูเหมือนจะไม่ชัดเจนมากนักนี่คือเหตุผลครับที่ รัฐสภาน่าจะต้องช่วยสะท้อนนะครับให้เห็นนะครับว่าการสร้างสันติภาพนั้นจุดเน้นจุดสำคัญจุดคานงัดจริงๆอยู่ที่โต๊ะเจรจาอยู่ที่การแสวงหาข้อตกลง ในสไลด์ที่ ขึ้นโชว์ในเวลานี้นะครับคือผลลัพธ์หนึ่งนะครับที่ถือได้ว่าเป็นหลักไม้สำคัญของกระบวนการสันติภาพนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นที่รับรู้กันน้อยมากในรัฐสภาแห่งนี้ในสภาผู้แทนแห่งนี้นะครับหรือแม้ทั้งในสังคมไทยจริงๆแล้วเอกสารทั้งสองชิ้นที่อยู่บนจอในเวลานี้นะครับคือเอกสารฉันทามติทั่วไปว่าด้วยการพูดคุยสันติภาพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์อันทางซ้ายนะครับหรือเมื่อปีที่แล้วเป็นเอกสารหลักการทั่วไปว่าด้วยกระบวนการพูดคุยสันติภาพที่มีการลงนามกันนะครับ ทั้ง สองเอกสารสองชุดนี้เป็นผลลัพธ์นะครับที่ที่เป็นผลมาจากการดำเนินงานร่วมกันนะครับของหลากฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากรัฐบาลไทยและขบวนการต่อสู้ปาตานีที่เปิดโต๊ะเจรจา ขออนุญาตเอาเอาสไลด์ลงนะครับ แต่จนกระทั่งถึงบัดนี้นะครับ หลังจากได้เราได้รัฐบาลใหม่ดูเหมือนว่า กระบวนการเหล่านี้จะชะงักครับ และจำเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานที่รัฐสภาจะคอยกระตุ้นเตือนนะครับและสนับสนุนตัวกระบวนการนี้ให้เดินหน้าต่อไป และนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมในทางการเมืองของกระบวนการสันติภาพด้วยครับถ้ารัฐสภาแห่งนี้มีกรรมาธิการที่เดินคู่ไปกับการดำเนินนโยบายของฝ่ายบริหารเพราะนี่ครับจะเป็นหลักประกันที่ให้ความมั่นใจให้ความเชื่อมั่นต่อประชาชนในพื้นที่หรือแม้กระทั่งต่อผู้เห็นต่างครับที่จะสามารถบรรลุข้อตกลงและสร้างฉันทามติที่จะอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมไทยนี้ต่อไปได้นะครับอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีสุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับผมขออนุญาต เน้นย้ำถึงความสำคัญของการ สร้างสันติภาพโดยภาพรวมโดยที่แกนกลางของมันคือตัวกระบวนการสันติภาพเมื่อหลายเดือนก่อน ผม มีโอกาสได้อยู่ในวงคุยที่มีเสียงสะท้อนนะครับจากผู้ที่พิการ นะครับทางขาคือเขาเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในวงด้วยและเขารู้สึกประทับใจมากที่ได้สะท้อนเสียงของเขา เขาพูดถึงเรื่องความปลอดภัย นะครับเขาพูดถึงความปลอดภัยในความหมายที่ปลอดภัยจากความรุนแรงแต่ในขณะเดียวกันก็พูดถึงความปลอดภัยที่จะได้แสดงความคิดเห็น นะครับอย่างตรงไปตรงมาถึงปัญหาที่พวกเขาที่เขาเผชิญ ผมคิดว่าอันนี้เป็นข้อคิดที่น่าสนใจและผมเชื่อว่าในรัฐสภาแห่งนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ของการสนทนาพื้นที่ของการพูดคุย น่าจะเป็นพื้นที่ในการขยาย โอกาสในการสร้างสันติภาพและ เน้นย้ำให้รัฐบาลมุ่งมั่นจริงจังนะครับทำงานเพื่อตอบสนองต่อความปลอดภัยความสงบความ สันติภาพที่ แน่นอนครับผ่านจากการผ่านมาจากการขัดแย้งกันอย่างสร้างสรรค์ นะครับและด้วยเหตุนี้ครับท่านประธานผมจะขออนุญาต สนับสนุนญัตตินี้และเรียกร้องให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับช่วยอภิปรายสนับสนุนในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสันติภาพโดยรวมของประเทศนี้ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ